ต่อไปนะครับผม วันที่5นะครับผมรอบที่5นะครับผมก็เอานะครับ481นะครับผมตั้งนะครับ481นะครับแล้วก็90นะครับตั้งครับผม ก็ดึง190ลงมานะครับแล้วก็บวกกันนะครับ9บวก1นะครับเป็น0นะครับผม9บวก0ก็เป็น9นะครับผมแล้วบวกอีกรอบนึงนะครับ0บวก9นะครับได้9นะครับผม แล้วก็บวกอีก1นะครับเป็น0บวกอีก1นะครับเป็น1บวกอีก1นะครับเป็น2ครับก็จะได้0 1 2นะครับ0 1 2นะครับผมเลขเด่นนะครับ ในงวดต่อไปนะครับเด่นล่างนะครับ3ตัวนะครับ0 1 2นะครับ ก็มาจับก็จะจับได้นะครับผม0 1นะครับแล้วก็10นะครับ แล้วก็12แล้วก็21นะครับผม นะครับแล้วก็02นะครับ02 20นะครับผม ก็ลองไปเปรียบเทียบดูนะครับผมนะครับผมว่าจะมาหรือเปล่านะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับสูตรเดินดีมากนะครับผม4รอบแล้วครับ ตอนนี้ก็จะเป็นรอบที่5นะครับผม นะครับผมในงวดวันที่16เมษายนนะครับผม 16/4 นะครับผม67นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีรวยๆปังๆนะครับผม รับ ปีใหม่ไทยนะครับผมสวัสดีครับ